ยายกริยานะคะทีนี้คำที่ขยายกริยาในที่นี้กริยาของเราคือคำว่า speak ถูกไหมฮะอ่าคือคำว่า speak แต่เผอิญมันมีภาษาอังกฤษเข้ามาคั่นอยู่นิดหนึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่ามันต้องเติม good นะจริงๆแล้วตรงนี้นะคะที่ถูกต้องอ่าเดี๋ยวจะบอกให้นะคะ ซึ่งข้อนี้บอกไว้เลย กาดอกจันตัวโตๆเกือบจะร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะผิดหมดทุกคน ถ้าทำข้อสอบแม้กระทั่งเด็กเอกก็ผิดค่ะนะคะเพราะเราไม่ค่อยได้ยินคำที่มันถูกต้องอะค่ะเราจะได้ยินแต่ good ตลอด เราก็เลยเข้าใจว่าอ๋อถ้าพูดดีต้อง good ซึ่งมันผิดนะคะ I speak English ที่ถูกต้องนะคะ well ถามว่ามีใครเคยรู้บ้างไหมคะ ว่าคำว่า well เนี่ยคือแปลว่าดี พูดภาษาอังกฤษดีพูดภาษาอังกฤษเก่งต้องใช้คำว่า well. You speak English well. Well ตัวนี้เป็น adverb ขยาย verb เห็นไหมฮะ แต่มันมาอยู่หลังสุดเลยทำให้เราไขว้เขวทำให้เรางงนะคะ ผิดเลยนะคะ อืมแบบเดียวกันถ้าเราบอกว่าสามีฉันขับรถดีมากเลย เวลานั่งไปไหน ฉันหลับตลอดเลยขับนุ่มมากเลย My husband drives well ถ้าดีมาก very well ใช้ good ได้ไหมคะ ไม่ได้ อันนี้บอกเลยว่าออกข้อสอบแน่นอนนะคะ ตรงเนี้ยนะคะงั้นคำวิเศษก็คือคำที่ขยายกริยานะคะ ทีนี้มันก็จะมีอีกเหมือนกันที่เป็นคำศัพท์นะคะเอ่ออันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไว้ในเรื่องของ preposition นะอันนี้โอเคนะคะอ่าจำไว้เลยถ้าดีนะคะถ้าเป็นคำคุณศัพท์นะคะถ้าเป็นคำคุณศัพท์เราใช้คำว่า good ถ้าเป็นคำวิเศษนะคะเราใช้คำว่า well คำวิเศษหรือคำ adverb เนี่ยค่ะจะใช้ขยายกริยา แต่คำว่า good นะคะเป็น adjective ใช้ขยายคำนามโอเค ถ้าสมมุติเราจะใช้ good ได้ไหมในประโยคแบบเนี้ยความหมายแบบเนี้ยก็ได้ค่ะ อาจารย์จะพูดอาจจะเขียนให้ดูนะ My English is good ได้ค่ะ My English is good ได้ ภาษาอังกฤษของฉันดีนะคำว่า good ตัวนี้มาขยาย my English My English is good ภาษาอังกฤษของฉันดีนะอืมแต่ถ้าใช้คำว่า speak เนี่ย จะใช้ English good ไม่ได้นะ ต้อง I speak English well นะคะ อันเนี้ยต้องจำให้ดีนะคะ อ่า ถัดมาค่ะ ส่วนถัดมาที่เป็น preposition.